พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับช่องยายกะตาพาไป คลิปนี้ก็เป็นการบันทึกความทรงจำดีๆ ในวันขึ้นปีใหม่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีลูกหลานย่าประหยัดหรือยายประหยัดมาเยี่ยมที่บ้านสวนดำเนินสะดวกนะครับแต่รับชมบันทึกคลิปดีๆ ที่สามารถเก็บเป็นความทรงจำไว้ให้ลูกหลานดูในวันข้างหน้าได้นะครับ
กองเก่งกองเก่ง
เอารายงานตัวเป็นภาษาไอ้นี่ก่อนสิมิสแกรนด์ประจวบค่ะ
ยิ้มอ่ะ
หน้านี้สิ
เด็ก
เอามาจากไหน มีคนให้มา
ไม่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
จุ่ม
แก่แก่ไปเยอะเลยนะปอผมขาวไปแล้ว
ประกวด
โอ้ย
ยุทธไม่รู้จักแฟชั่นเลย
มันเป็นเพลง
อ๋อแฟชั่นอ๋อ
เขาเรียกแฟชั่น
อ๋อแฟชั่น
ถ้าไม่บอกนะยุทธไม่รู้นะเนี่ย
คือมันตามมาจริง
เออ ทีแรกนึกว่าป้ารถเห็นแวบแรกอ่ะ
ยุทธสบมาท
โดนไปหนึ่งดอก
ไลฟ์อยู่ด้วยตอบโต้ไม่ได้ด้วย
ไม่อยู่คะไม่อยู่ไปไหนอะ
ฮะ
ไม่อยู่
น่าอยู่บ้านน่าอยู่ไม่สวยสิน่าอยู่บอกมารับแขกก่อนไม่ค่อยสวย
ฮะ อ๋อแต่งแต่งหน้าทำผมอยู่เหรอ
ยังดู ตัดผมให้อายุสิบเอ็ดอะยังไม่ล้างหน้าเลย
อ๋อ
อ่ะแล้วเมื่อกี้เจ๊ผ่านอยู่เหรอ
ผมอยู่ท้ายบ้านพอดีผมกำลังแบบ ผมเห็นแวบเดียวจังหวะพอดีเลย
อ๋อ
ผมก็ว่ามิซูเนี่ยสี่ประตูเนี่ยทั้งตำบลเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลย
อยู่
มีคันเดียวนี่แหละ
วิ่งล้อฟรีเลย
หมูจุ่ม หมูจุ่มมีความสุขนะ ใครสวยสุดยกมือขึ้นดิ โอ้โห มีหลักฐานไว้หมดแล้วนะ
ไม่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาสองคนนี้พา
เอา
ก่อนเลยนะแล้วก็
อืม
ส่งรถไฟกลับมา
ยาว แล้วตาม
เก็บชมพู่ต้นเราให้ตะปัวตะปัวไป
ตามเอาเสื้อผ้าไป ไม่เป็นไร
แม่พ่อจัดการแล้วเนาะ
ไม่เป็นไรครับ
แล้วเดี๋ยว
พ่อเขารู้งาน
เดี๋ยวปั่นไปรับให้
เออ
แม่มันอะไรจะอยู่
โอ้โหคนเดียวมันจะค่อยกลับแล้ว
จะอยู่บางบางบอนได้ไหม
ไม่ฉันจะไม่อยู่กับมันสองคน
อันนั้นประเด็น
ก็ไปด้วยกันไง
ว่า เราจะไปเที่ยวบ้านโป่ง
ถ้าเกิดมันตายแล้วฉันจะไปนอนค้างบ้านเธอ
ไม่อยู่
ให้เร็วที่สุด ปิดเทอมหน้าไม่ ถ้าไม่ก่อนปิดเทอมมันมีแบบสั้นๆเลย
ไม่มีสั้นไปแล้ว
ใช่ เจ็บปวดมาก
นั่งรถไฟไปก็ก็ได้
โอ้ก็ต้องไปรับ
สอง
นี่นี่
<laughs> ดีมากดีมากเออรู้จักกล้องจากกล้องเห็นกล้องมันได้เลยอ่ะดี
เขาอยู่ประจวบไปทำไมเชียงใหม่ เขาชวนไปประจวบ
นั่งรถไฟเองกันได้แล้วนี่
มากเลย เออ มืออาชีพ
ก็นั่งรถไฟไปโรงเรียนได้ทำไมนั่งรถไฟไป
แล้วไปมันไปลงวงเวียนใหญ่มันสุดทาง
ไม่แต่ก็
แล้วจะให้มันไปลงที่ไหน
ไปขึ้นที่อภิวัตรแล้วก็ไปลงที่
ไม่
บ้านกูดแล้วเดี๋ยวก็พี่กบไปรับ
บ้านกูดมันมีสถานีเลย
แล้วลูกๆหรอกเนี่ยลูกมันก็แตก
ลูก นั่งสอง
ลงไป ลงไปสุไหงโกลก
ไม่บอกคน
หมด
ไม่แต่
ดีต้นดี
มีคน คนมาบอก
เหลือไม่กี่พวงแล้ว
ไอ้มันเป็นรถรถ
สวัสดีค่ะ เรานั่งหลังด้วยเป็นผู้ผู้บริหารด้วยเออผู้บริหารนั่งหลัง ตูดห้อยเลยนะบรรทุกฟาง ผู้บริหารนั่งหลังไง
ถ่ายอีกแล้ว โอ้ย
เออ
หมายถึงว่าเออเหมือนเดิมไม่แก่เนอะ
อุ้ยหนูเผลอพูดอะไรออกไป
หลักฐานเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
เก็บหลักฐานหมดแล้วพ่อจะตายแล้ว
ถ้าส่งไปให้ถึงเขาให้เขารับรู้ด้วยหนูเบื่อ
เบื่ออะไรอ่ะ
หนูเบื่อป๊าป๊า
เออ
เบื่อ
เบื่อทำไมอ่ะ
หนูเบื่อป๊า แม่
เราเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
เอาเธอรดต้นไม้ไป
ดีลีทด้วยไหมอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้สองหมื่น
เธอรดต้นไม้ไปเธอรดต้นไม้ไป
แม่
เล่นไม่ได้
มันมาวันที่มันวิวดีพอดี ถ้าน้ำแห้งมันก็ไม่สวย
แล้ววันนี้น้ำเต็มน่าเล่นมาก
เออน้ำมันเต็มแล้วใส่ด้วย
เดี๋ยวระวังลื่นนะตุ้มลงไปนะเธอ
ไม่เป็นไรถ่ายถ่ายคลิปไปแล้วแล้วมีหลักฐานเอาไปลง YouTube ไงจะได้ดังเผื่อมีไวเป็นไวรัล
ไม่ใช่สมัยก่อนนึกจะน่าก็ถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงในโดดได้นะไม่ได้นะตอนนี้นะโตแล้วนะ
เออ เออ เออดีแล้วอยู่กับยายเนี่ยอยู่กับยายขยัน รู้จักไหมช่องยายกับตาพาไปอ่ะ
ดูค่ะดูอยู่ค่ะ
เออ เอออย่าลืมอย่าลืมกดติดตามนะ
ค่ะกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ
ใช่ใช่ แล้วคลิปที่ท่านไม่อยากจะดูจะโผล่เข้ามาเรื่อยๆ
ไม่อยากดูก็ต้องดูค่ะ
ใช่ใช่ไม่ไม่ดูก็เปิดไว้เป็นเพื่อนก็ยังดี
ไม่ดูก็เปิดไว้เป็นเพื่อนก็ยังดีเคยดูไหมคลิปตากับยาย
ใช่ ยายกับตา
เออ
ถ้าไม่
ต้องดูนะ
ถ้าไม่อยากดูก็เปิดแล้วก็ไปทำอะไรก็ได้แต่เปิดให้มันรันไงจะได้ยอดวิวได้ชั่วโมงไงเออก็รบกวนเท่านั้นแหละรบกวนไม่อยากดูไม่เป็นไรแต่เปิดทิ้งไว้เออ
เออ เปิดเอาไว้ เออเปิดไว้เรื่อยๆ ไม่อยากดูก็เปิดทิ้งไว้ แม่เขาบอกทำอะไรก็ไม่ทำ
เออเวลามันมีโฆษณาแล้วก็ได้ไง
ดีมันดีนะ เออเรียนเก่งๆนะลูกนะจะเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ เก่งนะลูกนะจะได้เป็นเจ้าคนนายคน
เรียนให้เก่งนะลูกจะได้เป็นเจ้ามือ
เจ้ามืออยู่แค่เอื้อม
เรียนเรียนเรียนให้เก่งนะลูกอย่าจะได้เป็นเจ้าอย่าไปแทงใครข้างหลังเราเป็นเจ้าเองจะได้เปรียบลูก สวัสดีครับโชคดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดินทางปลอดภัยแคล้วคลาด สวัสดีปีใหม่
หลังลูกไปนู่น ไปขึ้นทางโน้นลูก
ร่ำรวยเงินทองมีความสุขทุกวัน เจ๊สวัสดีครับ โชคดีครับสวัสดีปีใหม่ครับครับสุขภาพแข็งแรงครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับจะพยายามอยู่เฮ้ยสบาย อยู่สวัสดีครับ
ตามช่อง
แข็งแรงครับสุขภาพใช่ครับเปิดไว้เป็น
ยายกตา กด subscribe
เปิดเปิดทิ้งไว้นะเปิดทิ้งไว้
เปิดทิ้งไว้
ดูดูเปิดทิ้งไว้
เออ
เจ๊สวัสดีครับ
สวัสดีลูกดีลูก
ครับ
รวยๆนะปัง
ครับผมครับผม
ปัง ปัง
ครับผมสุขภาพแข็งแรงครับ
อืมอืม
เอาอย่างเดียวพอ
ได้
นะจะอยู่นาน
ได้
ครับ
เอาไป ส่งถึงประตู บอกกันได้หนึ่งคลิปแล้วนะ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ว้าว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดต่อลงช่องให้ดู เก็บไว้เป็นที่ระทึก
เออถอยให้ดีไปถอยไปกลับตรงนู้นตรงนู้นเสือกตรงนู้น
สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ